จังหวัดนนทบุรีเปิดโครงการสร้างระบบเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุก ในหน่วยงานภาครัฐ ที่ห้องพระนั่งเกล้าชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายอภิชัย อร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมจังหวัดนนทบุรี ในโครงการสร้างระบบเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อพัฒนาและขับเคลื่อนกระบวนการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตในเชิงรุกสำหรับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้ศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต ปปท.เขต 1 นำกระบวนการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ใช้เป็นเครื่องมือในการบูรณาการเฝ้าระวังป้องกันและสกัดกั้นการทุจริตในเชิงรุกสำหรับหน่วยงานภาครัฐ รวมทั้งเสริมสร้างการปฏิบัติงานที่มีธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนในพื้นที่รับผิดชอบของปปท.เขต 1 จำนวน 9 จังหวัด อันประกอบด้วย จังหวัดชัยนาท จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดลพบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดสระบุรี เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐ ให้มีศักยภาพในการปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จ และมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน